สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการนำชุดข้อมูลมาวิเคราะห์ตาม framework ของ OSEMN Framework นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการ obtain data เรามาเริ่มจากปัญหาก่อน ปัญหาที่เกิดก็คือมีบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับได้ทำการตั้งราคารถยนต์ตาม segment ของรถยนต์เพียงอย่างเดียวนะครับ จึงเกิดปัญหาที่กลุ่มลูกค้ามาแจ้งปัญหาว่าราคาของตัวรถยนต์เนี่ยไม่สมเหตุสมผลกับตัวของ component หรือส่วนประกอบของรถยนต์ต่างๆเนี่ย และทำให้ยอดขายในช่วงนั้นเนี่ยหายลงไปอย่างมาก ทางบริษัทเลยต้องหาวิธีในการตั้งราคารถยนต์ให้เหมาะสมกับราคาของส่วนประกอบรถยนต์ เริ่มแรกนะครับทำการเก็บชุดตัวอย่างข้อมูลจากตลาดมาก่อนนะครับ ในข้อมูลชุดนี้จะมีข้อมูลทั้งหมด ยี่สิบห้า คอลัมน์นะครับ มีกลุ่มข้อมูลทั้งสิ้น สองร้อยห้า ตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนถัดมาคือการ scrub data นะครับ เนื่องจากข้อมูลชุดนี้นะครับไม่มี missing value แล้วก็ data inconsistency นะครับ จึงสามารถข้ามไป step ถัดไปได้ ขั้นตอนถัดไปคือการ explore data ขั้นตอนนี้จะทำการทำความเข้าใจข้อมูลในแต่ละมิติในแต่ละแง่มุมของชุดข้อมูลนั้นๆ เริ่มแรกผมทำการ describe data หาค่า mean ค่า standard deviation ค่า min ค่า max ต่างๆ ของตัว data ต่อมาทำการหาค่า correlation หาความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆ ในข้อมูล แล้วนำค่า correlation ไป plot เป็น heat map เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของค่าต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากสำรวจข้อมูลแล้ว ผมจึงเลือกที่จะตัดบางคอลัมน์ออก และใช้คอลัมน์ที่เหลือเป็นฟีเจอร์ และ set price เป็น target และเตรียมตัวเข้าสู่ขั้นตอนการทำโมเดล ในขั้นตอนการทำโมเดล หลังจากเรากำหนดฟีเจอร์และ target เรียบร้อย เราจะทำการแบ่งข้อมูลเพื่อทำการ training กับ testing ซึ่งในส่วนนี้คือการ test แบบ split test ในตัวอย่างนี้ผม random ข้อมูลออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อทำการ test หลังจาก training เสร็จก็ทำการ test ผลลัพธ์ออกมาจากการ test ได้ความแม่นยำที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พอใช้การ test แบบ cross validation test ผลลัพธ์กลับออกมาว่า ค่าความแม่นยำเหลือเพียงแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราสามารถสันนิษฐานได้ว่ามันอาจเกิดจากกลุ่มของ outlier ที่มีปริมาณมากอยู่ในข้อมูล ซึ่งเรายังไม่ได้ทำการตรวจสอบไปก่อนหน้านี้ หลังจากตรวจสอบจึงได้พบว่าในข้อมูลชุดนี้มี outlier อยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะเรามีวิธีการแก้ไข โดยการใช้ replacing outliers with median ซึ่งมันจะทำให้ค่า outlier หายไป โอเค งั้นเรามีอีกหนึ่งวิธี นั่นคือการ drop rows ที่มี outlier เพียงแค่นี้ outlier ก็จะหายไป ในเมื่อการแก้ปัญหาไม่ใช่ทางออก เราจึงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่ามี outlier อยู่ ต่อมาเราจะใช้โมเดลที่มีความแม่นยำสูงของเราในการ predict ราคารถยนต์ โดยการใส่ข้อมูลที่ต้องการ predict ลงไป คุณก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นราคารถยนต์ที่ผ่านการ predict จากตัวโมเดล ในขั้นตอนถัดไปคือการ interpreting data คือการนำข้อมูลออกมานำเสนอให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย เนื่องจากเป้าหมายหลักของเราคือการ predict ราคารถยนต์ จึงไม่ใช่เรื่องยากที่นำเสนอออกมาให้เข้าใจได้ง่าย จึงได้สรุปผลการทำนายราคารถยนต์ในแต่ละโมเดลตามที่บริษัทต้องการได้ตามกราฟดังนี้